หญ้าตัวนี้แหละครับ ที่ผมสนใจเพื่อคุณลุงเพิ่นบอกว่าควายกับงัวมักขนาดดามหญ้าป้องนี่
เล็มจนจำดินแหละไป
โอ้ <laughs> เล่มจุดเล่นจนเกลี้ยง
เออ
อันนี้เฮาไปเอาต้นพันธุ์มันมาจากไสบาทนี่
มันเอามาจาก
ต้นพันธุ์นี่ไปอันนั้นเอา
ธรรมชาติ
แต่ทางอื่นนี่
ทางอื่นสิจักจังไดแหละ
FC ฮู้จักกัดบอกเนี่ยนะครับ ใบจะนุ่มนะครับ ใบจะนุ่ม มันเป็นหญ้าอย่างน้อบาทนี่
ควายสิมักเป็นหยัง
ควายงัว
ควาย
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่คุณลุงเอฟนะครับ บ้านวังสิมเพิ่นเอามาดำลองเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เป็นการทดลองคือกันนะครับ เนี่ยนะครับ สวัสดีครับ คุณลุงครับ คุณลุงเอฟบ้านวังสิมเนาะ อันนี้หญ้าหยังครับนี่
เขา ภาษาบ้านเขาก็เอิ้นหญ้าป้องแหละครับ
หญ้าป้อง
ครับ
หญ้าป้องนี่นะครับ
แต่บางคนเขาก็เอิ้น หญ้าบึ้งก็จะสั่น
หญ้าบึ้ง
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 เป็นหญ้าขึ้นตามบึ้งอะนะ
อันนี้คือ อ๋อหญ้าบึง
ครับ
อ๋อ ไอ เฮาลุกขึ้นมาเบิ่งได้บ่ครับนี่ อันนี้คือคุณลุงดำเอาแม่นบ่ครับนี่
ดำเอาดำเอาพึ่งดำนี่แหละ
โอ้
น้ำก็มาท่วมมัน
ดำแล้วก็มาท่วมเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้ FC ได้เบิ่งนะครับ อันนี้คือ
มันก็ยืดขึ้นตามน้ำ
อ๋อ มันเป็นหญ้าอย่างน้อบาทนี่
ควายสิมักเป็นหยัง
ควายงัว
ควายมัก
งัวเด้ครับ งัวควายมักขนาดได้ครับนี่
มันสิกรอบนะมันหยำมันหยำกรอบๆแล้วเวลามันกิน มันก็สิแตก
FC ท่านใดฮู้จักหญ้าชนิดนี้ ก็บอกกันเด้อครับ หญ้าชนิดนี้เนี่ยมันเป็นจังซี่นะครับ
เห็นมันแตก
อ๋อเฮาเอามาดำเอาเลยแม่นบ่ครับนี่
ดำเอาเลย
นี่นะครับ นี่
เอาเพิ่งดำเสร็จเลย
โอ้
มันก็กำลังติด
แสดงว่ามันแล้งนี่มันอยู่ได้บ่ครับนี่
อยู่ได้แล้งก็อยู่ได้
แล้งก็อยู่ได้
เอาหดน้ำมันก็ขึ้นคือเก่า
โอ้
น้ำแล้งก็อยู่ได้
แล้วเฮาฮู้จักรอบการตัดการหยังมันอยู่บ่ครับว่าจักมือ
ครับกับเพิ่งทดลอง
โอ้
ที่แรกเลยแหละนี่
เอาบาดนี้เฮาไปเอาต้นพันธุ์มันมาจากไสบาดนี้
เอามาจากหนองธรรมชาตินี่แหละ
โอ้ ไปอันลกเอาน้ำหนอง
ครับ
โอ้ เห็นว่างัวควายมันมัก
เห็นควายมันมักกินนะ
เห็นควายมักกินก็เลย
ก็เลยมาทดลองเบิ่ง
อ๋อ แม่นแล้วซะ ทีแรกผมนึกว่าเข่านะครับนี่
ควายผมปล่อยลงหนองนี่บ่ไปไสเลยนี่อยู่แต่นี่น่ะเนี่ยเล่มจนจำดินแหละไป
โอ้ โอ้ <laughs> เล่มจุดเล่นจนเกลี้ยง แสดงว่าแล้งก็อยู่ได้
แล้งก็อยู่ได้
โอ้
เอาถ้ามันถึงน้ำเนี่ยมันจะขึ้นอีกน้ำแล้ง มันจะขึ้น
โอ้ ผมจะได้ติดตามผลอัน หญ้าชนิดนี้เด้อนี่เขาเอิ้นเมียงเหรอ
หญ้าป้อง
หญ้าป้องเนาะครับหญ้าป้องบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮา
เขาเอิ้นหญ้าป้องนะครับ อันนี้
มันหลายคนเอิ้นหลาย
อยู่นครพนมเพิ่นเอิ้นหญ้าป้อง
ครับ
แต่ทางอื่นนี่
ทางอื่น
FC ฮู้จักก็บอกเนี่ยนะครับ ใบจะนุ่มนะครับ ใบจะนุ่ม
มัน
ควายมักขนาดเนาะ
ใบมันสิมันเนี่ย
อ๋อ
บ่มีขน
ไม่มีขนบ่มีขนครับนี่
มันลื่น
ใบมันแบบมันบ่ติดกับน้ำเนี่ยแบบนี้ครับ
บ่เปียกน้ำ
บ่เปียกน้ำใบ
มันสิลื่น
ผมก็เพิ่งเห็น แสดงว่าต้นพันธุ์นี่ไปอันนั้นเอา
ธรรมชาติ
ไป
เอาตาม
ไปลกเอา
ครับ
โอ้
ควายมันมักกินก็เลยเอามาลองปลูกลองเบิ่ง
ครับ พื้นที่นี่กับว่างงานนี่แหละเนาะ
ครับ
สิว่างงานนี่แหละเนาะ
งานนี่แหละ แต่ก็ปลูกบ่หมด
อ๋อ มันยังเหลือ ยังเหลืออยู่นะครับนี่ ควายมีจักตัวครับนี่
ควายมีหกครับ
โอ้ หกตัว อ้วนขนาดบ่ครับเดี๋ยวนี้
ก็เพิ่งให้หญ้านี่แหละกำลังปีขึ้น
แต่ก่อนก็บ่ได้ให้ปานใดเด้
ช่วงหันขายอย่างเดียว
<laughs> ขายหญ้าอย่างเดียว คุณลุงเพิ่นขายหญ้าเด้อครับ แพงโกล่าเด้อ ใผสนใจหรือว่าใผอยากได้คำแนะนำก็โทรมาได้นะครับ
นี่ก็หญ้าลองเบิ่งใหม่แหละ
อันนี้หญ้าเพิ่นลองมานะครับ อันนี้ก็คือ อย่าเพิ่งถามหาต้นพันธุ์มันเด้อครับ เพราะว่าต้นพันธุ์นี่คือไปลกมาจากหนองเนาะ
ครับ
หนองอยู่ไสครับนี่
นี่หนองนี่
โอ้ หนองใกล้ๆนี่
หนองนาเจ้าของนี่
อ๋อ อันนี้คือหญ้าป้องนะครับ หญ้าป้องบ้านเฮา ผมก็บ่รู้อะครับว่า FC อยู่ไสแน่ แล้วก็บอกนะครับว่าแถวบ้าน FC เอิ้นหยัง เนี่ย หญ้าแบบนี้นะครับ
มันสิมัน คนมันสิมัน มันลื่นนุ่ม
โอเคแล้วซะ วันนี้เฮาก็มาได้ความรู้เรื่องหญ้าแพงโกล่า และก็หญ้าตัวนี้แหละครับ ที่ผมสนใจ เพิ่น คุณลุงเพิ่นบอกว่าควายกับงัวมักขนาดนะครับ หญ้าป้องนี่ เรื่องโปรตีนเรื่องหยังเฮายังบ่ต้องคุยกันครับ เพราะว่าบ่จักคือกัน
แต่ว่างัวควายมันมักก็เลย
งัวควายมักก็เลยเอามาปลูกนะครับ เอามาปลูก เอามาดำลองเบิ่งให้เฮาได้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจังใด แล้วการแตกกอก็ยังบ่จักคือกัน
ยัง
ยังเนาะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตามเรื่อยๆนะครับ แปลงหญ้าแปลงนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ